วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิด มี ขั้นตอนแรกเราต้องปั้นอะไรก่อนคะ
วันนี้น้ำมัน
ไหนดินน้ำมันของมิกกี้อันไหน แล้วพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะทำภูเขาไฟระเบิดแล้วใช่ไหม ขั้นตอนแรกต้องเอาอะไรใส่ก่อนลูก
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา1ช้อนเริ่มได้เลยค่ะ
เบกกิ้งโซดา แม็กโซดา เมื่อก่อนท่านทำไปแล้วเนี่ย
นั่งเลยลูกนั่ง
แม่ โอ๊ย
เดี๋ยวคุณบนดูให้เดี๋ยวคุณบนช่วย เปิด
เจ็บโอ้ยอันนี้แข็ง เป็ด
ค่อยๆใส่นะลูก
ทำแล้ว
ค่อยๆใส่ครับ เพราะว่าภูเขาไฟของใคร
ของมิกกี้
ของมิกกี้เล็กใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่แค่นี้พอต่อไป ขั้นตอนต่อไปอะไรคะ คะสีเลือกเลยเอาสีอะไร
แดง
สีแดงเอาเลยค่ะ
สีแดงแซ่บ
เอาเลย
สีแดงอีหลี
เอาสีแดงได้เลย
เฮ้ย ใส่เลย
ใส่ยกขึ้นนิดนึงอย่าให้โดนเบกกิ้งโซดาใส่อีกใส่อีก
เฮ้ยว่า
โทษนะลูก
ยกขึ้นนะมันเจ็บ
ขยับมาได้ขยับมาได้ เดี๋ยวมาใกล้ๆสร้อยๆเอาฝามาปิดตรงนี้ให้หน่อยจ้า
สีแดง
จ้า
เฮ้ยเราไม่เจ็บ
ใส่อีกใส่อีก
หัวหนูร้อน
บีบใส่ บีบเดี๋ยวก่อนบีบ ขึ้นเลย สร้อยจ๋าสร้อยเหยียบไปทางนู้นนิดนึงค่ะ สร้อยเหยียบไปทางนู้นนิดนึง เหยียบไปอีกอีกโอเค ทีนี้อะไรใส่ต่อขั้นตอนต่อไป
น้ำส้มสายชู
น้ำอะไร
น้ำส้มสาย
น้ำยาล้างจาน
ต่อพริกกัน
ค่อยๆค่อย
ต่อพริกกัน
ๆเบาๆทีนี้
แล้ว
อันสุดท้ายอะไรคะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
เอ้ยอุ้ย แปลกๆอ่ะ
พูดหรือยังระเบิดหรือยัง
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อย